สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการโลกรถยนต์ช่วง Formula Forum นะครับ พบกันทุกวันเสาร์ 5 ทุ่ม 15 นาทีครับ วันนี้ผมและคุณสาธิตศิลารักษ์ดำเนินรายการครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณสายศวันนี้เราถือโอกาสพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูในเรื่องของการทำชุดเบาะ VIP นะถ้าเกิดปกติเนี่ยเวลาเราจะนั่งรถตู้นะหรือว่ารถอะไรที่ไปต่างจังหวัดนี่ก็ต้องแบบชุดโอ้โหเบาะแบบอลังการงานสร้างนั่นแหละที่นี่เลยเขาบอกว่าเริ่มทำตั้งแต่1ถึง100อ่ะ เริ่มตั้งแต่โครงสร้างใหม่ๆเลยนั่นก็คือในส่วนของ
ครับ
TRK AUTOSEAT นะครับเดี๋ยวสักครู่เรามาคุยกันครับ
ครับ แล้วก็มีคำถามให้ท่านร่วมสนุกนะครับ ถามท่านผู้ชมว่าเบาะ VIP ของ TRK นั้นสามารถติดตั้งกับรถตู้ยี่ห้ออะไรได้บ้างนะครับ ตอบมาสัก 3 ยี่ห้อนะครับ 3 แบรนด์นะครับ มีของรางวัลนะครับสำหรับผู้ที่ตอบถูกและโชคดีจากการจับสลาก10 ท่านเป็นของที่ระลึกจาก TRK นะครับ ท่านตอบมาทาง inbox แฟนเพจของเรานะครับ ภายในวันอาทิตย์ที่ 9 มกราคมนี้ครับ
ครับและในวันนี้นะครับทางรายการของเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารของ TRK AUTOSEAT จำกัดถึง2ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับคุณจันเพ็ญภูอัครนันท์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านที่2นะครับเป็นรองผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะครับคุณจิรศักดิ์ทวีเมืองครับสวัสดีครับ ครับผมถ้าเกิดพูดถึง TRK AUTOSEAT
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคย
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าอยู่ในวงการมาพอสมควรแล้วก็เป็นถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆเลยของเมืองไทยอยากจะให้คุณจันเพ็ญแนะนำให้เรารู้จักกันสักนิดครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะบริษัท
ครับ
TRK นะคะ เราอยู่ในกลุ่มของดำรงสินกรุ๊ป ซึ่ง ในวงการเบาะรถยนต์นะคะ ไม่น่าแทบจะ น้อยคนมากที่จะไม่รู้จักดำรงสิน เพราะเราอยู่มาแล้ว
ครับ
50 ปี เดิมทีดำรงสินเนี่ยทำเบาะสำหรับรถเพื่อการพาณิชย์เป็นหลักอย่างเช่นรถบัสโดยสาร
ครับ
รถไฟ หรือเบาะเรือ
ครับ
แล้วเมื่อประมาณ 20 ปีก่อน เราได้เข้าสู่ตลาดรถตู้พรีเมียม เราได้เห็นว่ารถตู้พรีเมียมเนี่ยความต้องการของลูกค้าในกลุ่มนี้ต้องการความดูแลอย่างใกล้ชิด และการบริการหลังการขายที่รวดเร็ว จึงเกิด TRK ขึ้น ดูแลลูกค้ากลุ่มพรีเมียมรถตู้เนี่ยมาแล้ว หลากหลายแบรนด์มากทั้งในและต่างประเทศนะคะ เรามีการส่งออกไปต่างประเทศกว่า 30 ประเทศทั่วโลก และในประเทศไทยค่ายรถยนต์ต่างๆ โรงงานประกอบรถยนต์ที่เป็นประเภทรถตู้หรือรถบัสก็เป็นลูกค้าของเราด้วยนะคะ
ครับ
เราเน้นบริหารด้วยระบบ ISO 9001 เวอร์ชัน2015
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าสินค้าของเราเนี่ย ผ่านกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพ ตามกระบวนการของมาตรฐานรถยนต์โลกเลย
ครับ
ค่ะ
อยากจะสอบถามนิดนึงในส่วนของเบาะ VIP เนี่ยปกติเวลาผมไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยผมก็จะใช้บริการรถตู้
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกจะบอกไว้ตลอดว่าขอเป็นแบบรถตู้ VIP นะ
ค่ะ
อยากจะให้นิยามนิดนึงว่าคำว่าเบาะ VIP เนี่ยเป็นอย่างไรครับ
เบาะ VIP หมายถึงว่าผู้ใช้เนี่ยรู้สึกว่าอำนวยความสะดวกให้กับตัวเองได้มากกว่าปกติที่เป็นเบาะธรรมดา
ครับ
การปรับเอนนอนระบบไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องเอามือไปง้างให้มันแข็งให้มันลำบากนะคะ
ครับ
การเลื่อนระบบไฟฟ้ามีชุดนวดหลังระบบไฟฟ้าซึ่งทั้งหมดที่พูดมาเมื่อกี้คือเป็นสิ่งที่บริษัทเรามี
ครับ
บริษัทเราผลิตขึ้นมาเพื่อเรื่องนี้แล้วเราก็มีทีมงานดีไซน์ออกแบบในการวิเคราะห์เกี่ยวกับสรีระของคนว่าการนั่งเดินทางไกลๆเนี่ย ควรจะเป็นสรีระออกแบบเบาะให้เหมาะสมให้เขานั่งแล้วรู้สึกเขาไม่เมื่อยล้าแล้วเดินทางแล้วเขาไม่เหนื่อยมากนี่คือหน้าที่ของเราค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเห็นผมไม่รู้ผมพูดเกินจริงมาบอกว่าทางตัว TRK เนี่ยจะทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยยังไม่เป็นรูปโครงสร้างเบาะเลยอันนี้จริงเท็จยังไงฮะ
ถูกต้องเลยค่ะเราเริ่มตั้งแต่ material เหล็กคือเป็นเหล็กแผ่นค่ะ
คือเลือกมาเลย
เลือกมาเลยค่ะเหล็กแผ่นสเปคนี้ไปต้องหนาขนาดนี้เหล็กเส้นความหนาความแข็งขนาดนี้เราเลือกถึงวัตถุดิบที่มีคุณภาพตั้งแต่เริ่มต้นโครงสร้างเป็นเหล็กที่มีคุณภาพกระบวนการพ่นสีของเราเป็น
ครับ
powder coating ซึ่งกระบวนการนี้เป็นการผ่านตู้อบกระบวนการความร้อนนะคะสีของเราจะแข็งแรงทนทานมากหนังที่เราเลือกเป็นหนังนำเข้าจากต่างประเทศทางยุโรปซึ่งเป็นหนังตัวใหญ่แล้วก็การกระบวนการทำสีการทำ
ครับ
texture ของหนังเนี่ยเราเลือกสิ่งที่ มาตรฐานรถยนต์โลกเลือกเลยก็คือหมายความว่าทนรอยขูดขีดรับประกันงานได้
ครับ
ลูกค้านั่งใส่กางเกงยีนขึ้นมาอย่างเงี้ยกางเกงยีนเป็นกระดุมปุ่มๆนะคะ
ครับ
ไปขูดกับหนังเป็นรอยอันนี้คือสิ่งสเปคของหนังที่ไม่ได้คุณภาพ
อืม อืมครับ
แต่ของเราเนี่ยโอเค3ปีค่ะนั่งไปเลยไม่มีปัญหาอันนี้คือหนังของเรานะคะส่วนฟองน้ำของโรงงานเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่น้ำยาเคมีค่ะ
อืมอืม
น้ำยาเคมีนำเข้ามาผสม mix กันแล้วก็ใส่แม่พิมพ์ออกมาเป็นฟองน้ำ
ครับ
โครงสร้างฟองน้ำหนังออกมาเป็นตัวเบาะ งานดีไซน์ของเราดีไซน์จาก 3D โปรแกรมนะคะ
ครับ
เราออกแบบดีไซน์ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก่อนถึงจะออกมาเป็นตัวเก้าอี้
ครับ
ลูกค้ามีการลงสเปคแอปพูฟสินค้ากันก่อนที่จะออกมาเป็นสินค้าได้
อืม
นี่คือสิ่งที่เราทำ
ขนาดฟอง
แล้วมีอะไรให้ลูกค้าเลือกได้บ้าง
เราสิ่งที่เรามีอยู่แล้วมีโมเดลโหหลายร้อยโมเดลมากแล้วทั้งรถบัสและรถตู้นะคะ
อา ครับ
แต่สำหรับลูกค้าที่มาแบบ มีคอนเซปต์มาให้โอเคเขาต้องการแนวนี้ประมาณนี้เรามาคุยเรื่องคอนเซปต์กันเรามีทีมงานดีไซน์ในการรับความต้องการของลูกค้า
ครับ อืม ครับ ครับ
ลูกค้าต้องการแบบนี้อย่างนี้เราออกแบบขึ้นมาจากจินตนาการของทั้งสองฝ่าย
อืม
จนมาออกมาเป็นตัวรูปร่างแล้วแอปพูฟกันใน 3D โปรแกรม
ครับ
จนสุดท้ายออกมาเป็น sample เป็นสินค้าตัวจริงขึ้นมามีการแอปพูฟกันแล้วก็ลองใส่กับรถจริงๆแล้วลูกค้าแอปพูฟเรียบร้อยติดตั้งบนรถแล้วเรียบร้อยมีการ
อืม
run production เลยค่ะ นี่คือ
เราหมายความว่าเราทำเฉพาะคันเลย
ทำเฉพาะคันก็ได้ หรือทำเป็นโปรเจกต์ประเภทบอกว่ารถต้นแบบอย่างสมมุติว่าค่ายรถยนต์ค่ายหนึ่งเอารถต้นแบบมาเมืองไทย
อ่า
ตั้งใจจะมาทำตลาดในเมืองไทย
ครับ
เป็นโมเดลนี้เรามีคอนเซปต์ว่าอยากได้เป็น VIP ซึ่งคนไทยชอบความ VIP ความ Luxury สิ่งที่คนไทยชอบ
อืม อืมครับ
เรามาออกแบบร่วมกัน ต้องการให้ปรับไฟฟ้า เลื่อนไฟฟ้า มี massage ด้านหลังนะ แล้วก็ดีไซน์ให้เข้ากับตัวรถ
อืม ครับ
รถออกมาเป็น ดีไซน์เป็น ลักษณะทันสมัย
ครับ
เป็นโค้งมนตามรูปร่างรถอย่างเงี้ย อันนี้คือเรามาออกแบบทำงานร่วมกับลูกค้า
อืม แล้วถ้าลูกค้าเป็นเจ้าของรถอย่างเงี้ยเอารถตัวเองไปทำ
ค่ะ ค่ะ
อยากได้นู่นได้นี่เราก็ทำให้
เราทำให้ค่ะเราทำให้แต่ว่า ตรงส่วนที่แบบลูกค้ามีความต้องการที่นอกเหนือจาก scope งานที่เราทำอย่างเมื่อกี้เนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
scope งานอย่างที่เราบอกว่าเราเริ่มจากการดีไซน์จนเป็นตัวเก้าอี้เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดออกมาแล้วแต่ถ้าหากคุณต้องการที่นอกเหนือจากนี้ต้องคงต้องขอเวลาในการ
อืม ครับ
production พิเศษ customize สำหรับคุณ อันนี้เราทำได้
อ่า อ่า
ครับ
แต่เราก็มีสำเร็จรูปที่แบบ
ที่แบบพร้อมนำเสนอ
พร้อม ติดตั้งเลย
เรียบร้อยเลยใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม อืม
ก็มีหลากหลายขึ้นอยู่กับความต้องการของ
ใช่ค่ะอย่างที่บอกว่าโรงงานเรา
ครับ
scope ไม่ใหญ่แล้วไม่เล็กจนเกินไป เราสามารถรับลูกค้าได้ตั้งแต่ระดับ OEM โรงงานประกอบรถ จนกระทั่งลูกค้าเจ้าของรถคนเดียวคันเดียวก็ทำได้ค่ะ
ครับแล้วถามคุณจิรศักดิ์มั่งว่าในส่วนของการตอบรับที่ทาง TRK เนี่ยนำผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ครับทางบริษัท TRK มีสินค้าใหม่ๆออกมาค่อนข้างเยอะครับ
ครับ
ในส่วนของ Hyundai Staria เพราะว่าตอนนี้ของเราก็จะมีเบาะ VIP ที่เป็น ที่ชื่อว่า TRK Premium นะครับ ในส่วนของ TRK Premium เราก็จะมีปุ่ม touch screen ก็คือ touch screen ปรับเอนนอน ปรับรองน่อง แล้วก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังไฟฟ้านะครับ
ครับ
ในส่วนนี้เราก็จะ add ปุ่ม massage เข้าไปด้วยครับ เป็น massage ถุงลมหลัง สามารถให้ลูกค้าครับ นวด ในระหว่างในช่วงที่ลูกค้า
เดินทาง
เดินทางใช่ครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งไอตัวระบบนวดเนี่ย คงจะต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ใช่
ไม่
ทำเฉพาะในไทยเลย
ทำที่เรา
ทำที่โรงงานครับ
ทำเองด้วย
โอ้ทำเองด้วย
ใช่ครับ
อย่างที่บอกนะคะ1 ถึง 100
อ่า
อ่า
massage ตัวเนี้ยส่วนใหญ่จะคิดว่านำเข้ามา เพราะว่าหลายที่เลยที่นำเข้ามา
ครับ
ครับ
แต่โรงงานเราผลิตเองค่ะ
ครับ
ครับ
ผลิตตั้งแต่ถุงลม ผลิตตั้งแต่โปรแกรมในการ control ผลิตตั้งแต่สวิตช์ทั้งหมด
อืม ครับ
โรงงานเรามีโรงงานฉีดพลาสติกของตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเราผลิตขึ้นมาเอง
ครับ
แล้วเราก็สามารถ
ครับ
warranty ได้อะไหล่ทุกชิ้นเรามีพร้อม
อืม
อันนี้คือสิ่งที่อยาก
ข้อ
ไม่แบ่งให้ใครเลย
ให้ลูกค้ามั่นใจ ไม่ใช่ไม่แบ่งให้ใครค่ะเรามี support แล้วก็แบ่งให้กับคนที่มีไม่1 ถึง 100เหมือนเราไงค่ะคนที่มี 50 ถึง
อ่าครับครับ
100 เราแบ่งให้ค่ะ
ครับ อ่า
อ่า
ครับ
แล้วในส่วนของนวัตกรรมหรือตัวผลิตภัณฑ์อันนั้นเนี่ยเราเอามาจากไหนมันต้องมีเทคโนโลยีที่มาที่ไป
ใช่ค่ะ
ครับเราคัดเลือกมาอย่างไง
ด้วยความที่เราอยู่วงการมาแล้ว50กว่าปีนะคะ
ครับ
โน้ตฮาวพวกนี้ค่ะเราสะสมมาทั้งในและต่างประเทศ
ครับ
ได้โน้ตฮาวจากลูกค้าด้วยบางครั้งเคยมีลูกค้ากลุ่มประเทศเยอรมันเอาเข้ารถไฟฟ้าเข้ามาให้เราทำรถไฟวิ่งระหว่างเมืองเมืองส
ครับ
อืม
ตุตการ์ดนะคะ
ครับ
อ่า
ทางงานนี้เราได้โน้ตฮาวจากทางเยอรมันเยอะมากเพราะเขาส่งทีมงานทั้งทีมเข้ามาอยู่กับเราเพื่อที่จะมาบอกวิธีการต่างๆว่า
อ่า
ควรทำแบบนั้นควรทำแบบนี้แล้วเราก็มีการดีลกับลูกค้าทำเรื่องเกี่ยวกับรถ camping ที่ Japan
ครับ
Japan เข้ามาหาเราเพราะเขาค่อนข้างเชี่ยวชาญเรื่องรถ camping car ที่ Japan เข้ามาเพื่อให้เราทำ
ครับ
seat ให้
อืม
ก็เอาโน้ตฮาวมาให้เราด้วยเหมือนกันเอามาให้ว่าโอ้ย
ครับ
camping ควรเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เลยได้โน้ตฮาวจากหลากหลายลูกค้าแบบนี้
ครับ
ค่อนข้างมากแล้วเราก็
อืม
พัฒนามาโดยตลอดค่ะเราไม่เคยหยุดยั้งในเรื่องของเก้าอี้ซึ่งได้เชื่อได้ว่าเราเป็นค่อนข้างมั่นใจว่าเราเป็นผู้นำในเรื่องนี้เลยอะ
อืม
ตัวหนังนี่เราทำเฉพาะหนังแท้หรือเปล่าหรือว่า
เรามีหนังแท้เรามีหนังเทียมเรามีผ้ากำมะหยี่ด้วยค่ะ
เรามีหลายแบบ
ครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าอย่างรถบัสโดยสารต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเนี่ยค่ะเขานิยมผ้ากำมะหยี่เป็นส่วนใหญ่
ครับ ครับ
เพราะว่าผ้ากำมะหยี่เนี่ยจะไม่ร้อน
อืม
เพราะอยู่บนรถบัสจะกระจกใหญ่แล้วก็แสงแดดเข้า
ครับ
จะไม่ร้อนทนความร้อนแล้วก็ มีความนุ่มการเดินทางเมื่อนั่งบนกำมะหยี่เนี่ยมันตัวเราจะไม่ไหลนะคะ
อืมอืม
มันจะมีการรู้สึกยึดติดเราจะรู้สึกว่านั่งสบาย
ครับ คืออันนี้ก็คือลูกค้าเลือกได้
ถูกต้อง
อยากได้แบบไหนใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
ครับ
ใช่
แล้วในส่วนของ PVC แล้วก็กำมะหยี่ครับของเราได้เอกสารเรื่องของการรับรองมาตรฐานกรมการขนส่งครับ
เกี่ยวกับเรื่องวัสดุกันลามไฟ
ใช่ครับ
จะมีบังคับใช้เกี่ยวกับเรื่องวัสดุกันลามไฟบนรถโดยสาร
ครับ
ทั้งรถตู้และรถบัสนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นสินค้าเราพร้อมเรื่องนี้ค่ะ
แล้วตัววัสดุการลามไฟนี่พอจะบอกได้ไหมจะเป็นพวกวัสดุประเภทไหน
เขามีข้อบังคับเกี่ยวกับเรื่องเก้าอี้ก็คือผ้าที่ใช้หุ้ม
ครับ
ผ้ากำมะหยี่หรือผ้า PVC หรือแม้กระทั่งหนังแท้ทั้งหมดต้องผ่านวัสดุกันลามไฟโดยทางกรมการขนส่งรับรอง
อืม
แล้วคือเราต้องส่งตัวอย่างเราไปให้ทางกรมการขนส่ง
ครับ
test
ครับ
test เสร็จแล้วก็คือถึงได้ออกก็คือรับรองให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันต้องไม่ลามไฟใช่ไหม
ไม่ลามครับ
ไม่ลามไฟมันจะมีกำหนดสเปคค่ะว่าในช่วงเวลากี่วินาทีมันต้องดับ
อืม
ถ้าหากว่ามันเกินนี้ถือว่าไม่ผ่าน
ครับ
ครับ
เนี่ยค่ะนี่คือข้อกำหนดซึ่งเราวัสดุพวกนี้เราผ่านหมดแล้วค่ะแม้กระทั่งฟองน้ำที่อยู่ในตัวเก้าอี้เนี่ยค่ะที่เราฉีดขึ้นมาเองเนี่ยแหละค่ะเราก็ใส่ส่วนผสมของวัสดุกันลามไฟเข้าไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเก้าอี้เราตัวฟองน้ำเราก็ไม่ลามไฟเช่นกัน
ครับ อ่า สบายใจได้ อ่าอาจจะติดแต่ว่าติดเฉพาะจุดแล้วก็หยุดดับไป
ค่ะ ถูกกรณีรถโดยสารอย่างเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
ผู้โดยสารต้องออกจากรถได้ภายในเวลาที่กำหนด ถ้าหากว่ามันลุกลามรวดเร็วแต่เขาออกไม่ทัน
ครับ
ก็จะทำให้เกิดอันตรายสำหรับผู้โดยสาร
อืม ครับ
นี่คือข้อกำหนดใหม่ ซึ่งเราผ่านเรียบร้อยแล้วใช่
แล้วก็รถตู้ฮุนไดสตาเรียตอนนี้เราก็มีสเกิร์ตรอบคันครับสเกิร์ตรอบคันเราของเราก็ใช้โรงงานอยู่ในประเทศไทยครับสเกิร์ตรอบคันของเราก็มีด้วยกันทั้งหมด12ชิ้นนะครับ
อืม
เป็นชุดแต่งอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นชุดแต่งใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ทำแต่เบาะสิ
นี่ไม่ใช่
ใช่
ใช่ครับ
เบาะแล้วนะเนี่ย
เออ
นี่จะ
มีสเกิร์ต
เริ่ม
บอกว่าเป็น
ด้วย
new product ของเราในปีนี้เลยค่ะ
ครับ
ที่ผ่านมาเราทำงาน interior มาแทบจะทั้งหมดแหละทั้ง
ฮะ
ครับ
ครับ
เคาน์เตอร์บาร์ทั้งคอนโซลต่างๆถึงตัวเก้าอี้
ครับ ครับ
ตอนนี้ในปีนี้เรามีชุดแต่งรอบคันด้วยที่เป็นสเกิร์ต
อืม ครับ
ซึ่งเราจับมือกับโรงงานที่ผลิตให้กับโรงงานประกอบรถยนต์ในเมืองไทยและต่างประเทศ
ครับ อืม
ซึ่งมั่นใจได้ในคุณภาพของสินค้า เราถึงกล้าที่จะเอาแบรนด์เราเข้าไปขาย เพราะฉะนั้นสินค้าตัวนี้ที่เราออกมามั่นใจค่ะว่า คุณภาพดีแล้วได้รับการตอบรับที่ดีมาก
ครับ
ซึ่งในลงตลาดครั้งแรกก็ตัวเลขกลับมาเยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับแล้วในส่วนของแบรนด์ที่เราใช้เนี่ยเราใช้เป็นมีแบรนด์อะไรบ้างที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน
คือจริงๆแล้ว โรงงานผู้ผลิตคือดำรงสินนะคะอันนี้คือแบรนด์ดำรงสิน
ครับ ครับ
ในกลุ่มบริษัทดำรงสินมีเครืออยู่มีอยู่ 9 บริษัทในเครือ
ครับ
TRK เป็นหนึ่งบริษัทในเครือของดำรงสินที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการตลาดทางด้านรถตู้
ครับ
และรถบัสโดยสาร
อืม
ในเมืองไทย
ครับ
และอาเซียน นะคะ TRK มีแผนไปเปิดตลาดสาขาที่พม่านะคะ
ครับ
เมื่อ 3 ปีที่แล้ว
อ้าว
แล้วก็เกิด
เจอรัฐประหารสิ <laughs> ครับ
<laughs> เนี่ยแหละค่ะ ไปอยู่ที่นั่นมา 3 ปี แล้วก็มีโครงการที่ดีลกับ
ครับ
big project อย่างเช่นฮุนไดจะไปเปิดโรงงานที่พม่าที่ย่างกุ้ง
ครับ
เราดีลไว้อยู่แล้วค่ะ เพราะ product เราพร้อมสำหรับเรื่องนี้แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ
อืม
เจอรัฐประหาร
ครับ
เจอโควิด
อืม
ก็เลยเบรกค่ะ แต่ถามว่า connection ในการประสานงานกับทางลูกค้าเราเดินต่อไหมเราเดินอยู่ค่ะ
ครับ
เดินอยู่ค่ะ เราพร้อมเสมอเมื่อถ้าเปิดประเทศเมื่อไหร่เราไปค่ะ
ครับ
พักสักครู่นะครับช่วงนี้
พักสักครู่ครับ
เราไปชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับเรื่องของ TRK ครับ กลับมาคุยกันต่อครับในช่วงที่ 2 ของ Formula Forum นะครับขณะนี้เราอยู่กับ 2 ผู้บริหารจากบริษัท TRK AUTOSEAT จำกัดนะครับท่านแรกคุณจันเพ็ญภูอัครนันท์ครับเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับอีกท่านหนึ่งคุณจิรศักดิ์ทวีเมืองเป็นรองผู้จัดการฝ่ายการตลาดครับพูดคุยกันถึงเรื่องของเบาะนั่ง VIP ของ TRK นั่นเองนะครับมีคำถามให้ท่านร่วมสนุกครับถามท่านผู้ชมว่าเบาะ VIP ของ TRK นั้นสามารถติดตั้งได้กับรถตู้แบรนด์อะไรบ้างนะครับตอบมาสัก 3 แบรนด์นะครับมาทาง Inbox Fanpage ของเราภายในวันที่ 9 มกราคมนี้ครับมีของที่ระลึกจาก TRK รอท่านอยู่เป็นรางวัล 10 รางวัลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รายการเราด้วยนะครับตามกติกาของเรานะครับ คุยกันต่อนะครับคุณมาคุณจิรศักดิ์ดีกว่าเรื่องของ Staria เนี่ยกำลังเรียกว่าฮิตฮอตฮิตแล้วก็ทาง
ใช่ มาแทน H1 แต่ว่าฮิตมากตอนนี้ครับ
TRK ก็ดูแลเรื่องเบาะเมื่อกี้คุยมีชุดแต่งด้วย
ใช่ครับ
ทีนี้เรื่องเบาะเนี่ยเราทำอะไรให้ Staria บ้าง
เบาะ VIP ของเราก็มีฟังก์ชันก็คือ เลื่อนหน้าถอยหลังระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็มีปรับเอนปรับรองน่องครับ แล้วก็มีชุดนวดถุงลมครับเป็นชุดนวดถุงลมดันหลังครับ
อันนี้คือเป็นสำเร็จรูปเลย
ใช่ครับเป็นสินค้าพร้อมติดตั้งเลยครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เท่าที่ฟังก็คือเป็นระบบไฟฟ้า
ใช่ครับ
หกทิศทาง
6ทิศทางครับ
แล้วในระบบไฟฟ้าเราเอา มอเตอร์หรือว่าเอาอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยส่วนที่จะต้องเกี่ยวข้องเนี่ยมาจากไหน
ทำเอง
ทำเองอีกป่ะ
ยอมรับเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องมอเตอร์เรานำเข้ามาค่ะแต่เรานำเข้าจากโรงงานที่ได้มาตรฐานที่เขาส่งให้กับค่ายรถยนต์ต่างๆนะคะ
อ๋อครับ ครับ ครับ ครับ
ครับ
เราเลือกเฟ้นมาเป็นสิ่งที่เราเลือกเข้ามาใช้กับงานของเราค่ะแล้วก็อย่างที่น้องอาร์มพูดเมื่อกี้ว่า Product ของ Hyundai Staria เนี่ย Product ของเราเนี่ยตัวเบาะรถตู้ VIP ของเราเนี่ยเราออกแบบมาเพื่อให้ยึดกับจุดยึดเดิมของรถ คือรถเราไม่ได้ออกแบบมาแล้วก็
ไปเจาะจุด
modify ไปเจาะอะไรที่รถ
อ๋อ
รถมาแบบไหนเราทำสินค้าเราไปหารถ
อืม ครับ
อ่าครับ
รถไม่เสียหายใช้จุดยึดเดิมปลอดภัยแข็งแรงนะคะโครงสร้างของเราผ่านการ
ครับ
test ที่ประเทศออสเตรเลียสำหรับจุดยึดเบาะที่บนรถ
ครับ
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเบาะไม่หลุดอันนี้คือเรามีใบรับรองจากออสเตรเลียให้
ครับ
อันนี้คือมาตรฐานของเรานะคะอย่างเช่นที่สตาเลียที่คุณจิรศักดิ์พูดเมื่อสักครู่เนี่ยเราเอารถมาสแกนทั้งคัน
อืม ครับ ครับ
ดีไซน์เบาะเพื่อไปหาจุดยึดเดิมเขาว่าเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยงานของเราดีไซน์มาโดยเฉพาะสำหรับรถรุ่นนี้การติดตั้งก็เลยง่าย
ครับ อืม
เพราะว่าช่างเพียงแค่ขันน็อตเอาเบาะเดิมออกแล้วเอาเบาะนี้ใส่
ครับ
ขันน็อตจุดยึดเดิมรูเดิมเฉยๆนี่คือสิ่งที่ TRK เหนือกว่าตรงที่ว่าเราสามารถไปติดตั้งบริการนอกสถานที่ได้
ครับ
ทั่วประเทศแม้แต่ทางทั่วโลก
อืม
ครับ
นะคะอย่างต่างประเทศเราก็ส่งไปลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้
ครับ เอาติดตั้งเองก็ได้
ใช่เพราะว่า
ถ้า
อืม
เราดีไซน์
เกิดเป็นเบาะไฟฟ้า
ก็เนี่ยแหละค่ะเบาะไฟฟ้าเขาก็ติดตั้งเองได้
ได้ด้วยเหมือนกัน
เออ
เพราะว่าเราทำทุกอย่างเพื่อให้คนทำงานสุดท้ายทำงานง่ายที่สุด
ครับ
ครับ
เรามี connector mechanic ต่างๆที่ทางคนที่ทำไปเหมือนเราซื้อพัดลมมาเนี่ยค่ะเราประกอบเองได้
ครับ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราคิดให้สำหรับผู้ใช้ทุกคน
แล้วการรับประกันมันเหมือนกันไหม
เรารับประกันโครงสร้าง3ปี
คือติดเองกับให้ช่างติดรับประกันเหมือนกัน
รับประกันเหมือนกันค่ะ
อืมครับครับ
รับประกันเหมือนกันเพราะว่าลูกค้าเราหลายคนก็ซื้อไปติดเองก็ไม่มีปัญหานะคะ
เออฮะครับ
ใช่เพราะว่าอย่างสมมติว่าเรามีตัวแทนจำหน่ายอย่างเช่นศูนย์บริการหรือ ร้านประดับยนต์ตามหัวเมืองต่างๆที่เรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ
ครับ
เราจะมีการเข้าไป train ค่ะเข้าไป train วิธีการทำงานวิธีการติดตั้งข้อควรระวังก่อนที่ว่าทำงานจริงเพราะฉะนั้นทุกคนทำงานได้แน่นอนค่ะ
ครับนอกจาก
อืม
H1 เนี่ยถ้าเกิดคุณสายยศเขามีรถตู้แต่ว่ายี่ห้ออื่นเราทำไหม
ทำค่ะ
มียี่ห้ออะไรบ้างฮะที่ทำ
เราแต่จากที่บอกเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดเราจะทำสินค้าตัวไหนเราจะดีไซน์เพื่อรถรุ่นนั้นโดยเฉพาะ
ครับ
เราทำเบนซ์วีโซ่ เราทำ Volkswagen เราทำ Toyota Alphard Toyota Commuter Majesty ต่างๆ ที่เราทำทั้งหมดนี้เรามีการออกแบบสินค้าเพื่อรถรุ่นนั้นโดยเฉพาะ
ครับ
แล้วมีการขึ้นแม่พิมพ์ของแต่ละรุ่น เพื่อให้กับรถรุ่นนั้นในเมืองไทยและส่งออกต่างประเทศได้ด้วย
ครับ
แล้วมีฟังก์ชันให้เลือกไหมหมายความว่าสมมติติด Staria แล้วเอาเลือกขอแบบเลือกปรับแค่สี่ระดับอะไรเงี้ยมีไหมอย่างนี้มีไหม
สี่ทิศทางก็มีครับ
เออมี
ก็เป็นเบาะ VP เหมือนกันครับแล้วก็แต่ว่าตัวนั้นอ่ะจะเป็นปุ่มกดครับจะไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีนครับ
อ๋อครับ
ใช่ครับ
ครับก็มีให้เลือกอยู่
มีใช่ครับ
แต่จะมาสร้างสรรค์ขึ้นเองนะไม่ได้
แล้ว
ใช่ครับ
อืมครับ
ในแต่ละ รุ่นเนี่ยแล้วก็แต่ละการเลือกเนี่ยราคาแตกต่างกันไหมถ้าเกิดเป็นแบบ manual เท่าไหร่เป็นแบบเป็นปุ่มกดแล้วก็เป็นแบบทัช
ราคาเท่าราคาจะไม่เท่ากันครับ
ครับเป็นยังไงบ้างฮะพอบอกเป็นตัวเลขกลมๆ
ใช่ครับ
เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับ
ก็ ถ้าเกิด สี่ทิศทางอะครับจะอยู่ที่90,950 บาทครับ
ครับ
ส่วนถ้าเกิดเป็นระบบทัชสกรีนนะครับจะอยู่ที่112,350 บาทครับ
อืม
อืม
อันนี้คือได้
ต่อตัว
ทุกที่นั่งเลยหรือว่าต่อตัว
ต่อเบาะ VP หนึ่งคู่ครับ
หนึ่งคู่
ใช่ครับ
พร้อมบริการติดตั้งและ warranty ด้วย
หนึ่งคู่คือนั่งได้สองที่นั่งใช่ไหม
สองท่านสองตัวครับ
อ๋อ ครับในคันหนึ่งสมมติ Staria เนี่ยมันเปลี่ยนได้หมดทุกที่นั่งไหมสมมติว่าอยากจะเปลี่ยน
ก็มันสามารถ ลูกค้าต้องถามจุดประสงค์ต้องถามจุดประสงค์ของลูกค้าว่า
ครับ
ลูกค้าจะใช้รถประมาณกี่ท่านครับเราถึงจะแบบว่าคำนวณให้ลูกค้าเพื่อที่จะให้ลูกค้าใช้งานได้ เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
มันสูงสุดได้กี่ท่านเปลี่ยนได้กี่ท่าน
ใช่ครับ ประมาณก็11ท่านครับ
เปลี่ยนได้หมดเลย
ใช่ครับ
อืมครับแต่ข้างหน้าไม่ได้ฮะ
ข้างหน้าก็เปลี่ยนไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากเปลี่ยนสีหนังอะครับก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ
อ๋อครับ
ใช่ครับ
ครับ
แต่พูดถึงถ้าเกิด คนที่สนใจอยากจะทำอย่างนี้แต่ว่าเรื่องรูปร่างสรีระของคนไม่เหมือนกันบางทีก็อาจจะตัวเตี้ยหน่อยอยากจะให้เสริมเบาะอะไรพวกนี้นี่เราสามารถที่จะทำตอบโจทย์ตรงนั้นเขาได้ไหมครับ
จริงๆแล้วเราไม่ค่อยได้มีทำแบบนั้นมากเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าการออกแบบเราพยายามให้สรีระกับคนที่เป็นระดับมาตรฐานนะคะแต่ถ้าหากเป็นพิเศษเนี่ยเราทำให้ได้ค่ะเราทำให้ได้ก็คือเข้ามาหาเราค่ะเราก็จะ
มาตรฐานครับ
คุยความต้องการของเขาค่ะโอเคบางคนเจอปัญหาเหมือนที่คุณสาธิตพูดเมื่อกี้
ครับ
ว่าเขาขาเขาเตี้ยเขานั่งแล้วขาลอย
ครับ
คือการที่ขาลอยนั่งเดินทางไกลๆแล้วเขาเมื่อยเมื่อยแน่นอนค่ะ
ไม่สบายแน่ ครับ
เราช่วยเขาได้ค่ะเราทำเรื่องขาของเราให้เตี้ยลงตามเขา
อืม อืม
มีการ modify เรื่องตัวพักน่องแต่ไม่ใช่ทำให้เก้าอี้เราเสียดีไซน์ไปนะคะแต่อาจปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเพื่อให้เขารู้สึกลงตัวกับสรีระของเขา
ครับ ครับ อ่า
เราทำมาแล้วค่ะทำได้ค่ะ
อ่า
บางท่านมา ใหญ่เกินไปเก้าอี้เราอย่างเช่นฝรั่งต่างชาติเนี้ย
อ่าใช่เลยอย่างนั้นน่ะ
อ่า
นั่งไม่ได้เลย
ครับ
เราต้องบอกเลยค่ะว่ารถตู้พื้นที่ของรถตู้มันไม่สามารถขยายได้เพราะรถเลนถนนมันแค่นี้นะ
ครับ
อาจจะต้องเหลือ2ตัวก็จะเหลือแค่ตัวเดียวของคุณ
ก็ทำได้
ทำได้ค่ะ
อืมครับ
ก็คือเบาะเดิมที่เรามีอยู่นั่นแหละค่ะแต่ว่าเราอาจจะทำขยายให้เขาพิเศษสำหรับเขาเราทำมาแล้วค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้จุดยึดเดิมที่รถเขามีอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมครับ
เราทำเพจไปหาจุดยึดเดิมเพราะเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยค่ะ
ครับแล้วสำหรับอย่างผมเห็นคนแบบคนแก่เงี้ยอยากได้เก้าอี้เลื่อนเข้าเลื่อนออก
ได้ค่ะเป็นเรียกว่าตัววีลแชร์
รถ ลงเดิน
รอวีลแชร์
ลงมา
อะไร
ใช่
ครับ
เงี้ย
มีค่ะเป็นแฮนดิแคปลงมาค่ะ
ได้ใช่ไหม
ก็มีเหมือนกัน
มีค่ะ มีค่ะ
แล้วที่คุณเจรศักดิ์พูดก่อนที่จะมาที่สตาเลียก็คือในเรื่องของรถพยาบาลที่เราจะทำคือเราทำตรงจุดไหนมั้ง
ทำในส่วนของเบาะ นะครับในส่วนของเบาะที่นั่งรถพยาบาลครับก็คือเป็นส่วนของโดยเบาะโดยสารครับ
สำหรับคุณหมอกับพยาบาล
สำหรับ ใช่ครับ
ครับอ๋อ
คือบนรถพยาบาลนะคะเขาจะมีเตียงคนไข้ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีคุณหมอกับพยาบาลที่ประจำรถ
ครับใช่ครับ อืม
ที่คอยดูแลคนไข้ก่อนที่จะถึงโรงพยาบาล
ครับ
เก้าอี้ตัวนี้ต้องพร้อมที่จะให้เขาทำงานได้สะดวก
อืม
พร้อมหมุนได้พับได้เพราะ save พื้นที่ในจำกัดตรงนั้น
ครับ ครับ
ให้เขาคล่องตัวมันต้องดีไซน์พิเศษสำหรับรถเขา
ครับ
ครับ
ซึ่งผู้ประกอบการรถพยาบาลต่อรถพยาบาลเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีการแต่ละที่เนี่ยก็ดีไซน์มาไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนอาจจะต้องการพยาบาลแค่คนเดียวบางคนต้องการ2คนพื้นที่จำกัดเท่านี้ทำยังไงฟังก์ชันฉันต้องการให้หมุนได้
ครับ ครับ
พับได้ด้วยนะปรับเอนราบนะเผื่อว่าเกิดมีเป็นลมหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเราทำได้แล้ว
ครับ ทางคุณจันเพ็ญก็บอกว่ามีทำเรื่องเกี่ยวกับเรือ
ค่ะใช่
เราทำอะไรกับเรือ
ทำเรือโดยสารสำหรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมาเที่ยวอยากจะเที่ยวเกาะสมุยไปเกาะไปอีกเกาะหนึ่งที่อยู่ไกลกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็จะต้องนั่งผู้โดยสารประมาณ100กว่าท่านอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
การเดินทางหลายชั่วโมงนะคะจากระหว่างเกาะเพราะว่าเขาไปช้าๆ
อ่า ครับ
เรือนำเที่ยวพวกนี้ค่ะใช้สินค้าที่เป็นพรีเมียม
ครับ
เก้าอี้ต้องนั่งสบาย
อืม
มีสิ่งอำนวยความสะดวกมีชุดนวดหลัง
อ๋อครับ
ต่างๆนานาเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่ม VIP ต้องการความสบายแม้กระทั่งเรือเนี่ยก็ต้องพิเศษเช่นกัน
อืม ครับ
ค่ะปรับไฟฟ้าเหมือนกันมีชุดนวดหลังเหมือนกัน
ครับ อืม
เราก็ใช้ดีไซน์ของรถบัสเนี่ยค่ะใส่เรือเพียงแต่ว่าเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องขาที่เป็นอลูมิเนียมเพราะว่าบนเรือมีความเค็ม
ครับ
เมื่อใส่เป็นขาเหล็กเนี่ยมันจะขึ้นสนิม
อืม ครับ
ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นขาอลูมิเนียมหรือทำ
ครับ
box อะไรต่างๆที่กันน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีที่ใส่ถุงชูชีพอะไรต่างๆนานาอันนี้เราดีไซน์ให้กับเรือได้
อืม
แล้วเราก็ทำมาค่อนข้างเยอะมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องมีกันลื่นอะไรพวกนี้
อันนั้นเป็นเกี่ยวกับอู่ต่อเรือ
อ๋อ
เพราะว่าเราจะดีลกับอู่ต่อเรืออู่ต่อเรือเขาจะทำเกี่ยวกับเรื่องพื้นเกี่ยวกับเรื่องจุดยึด
ครับ
เราจะเอาตัวสินค้าเราไป โคกับอู่ต่อเรือค่ะว่าติดตั้งยังไง
ครับ
อืม
พูดถึงในส่วนของย้อนกลับไปที่รถตู้ VIP บ้าง
ค่ะ
ถ้าเกิดพูดถึงโครงสร้างฟังดูถ้าเกิดตัวใหญ่อย่างนั้นเนี่ยน้ำหนักก็ต้องเยอะ รถก็ต้องแบกรับน้ำหนักเยอะ ของเรานี่มี
ค่ะ
option ให้กับทางลูกค้าเลือกไหมครับว่าถ้าเกิดเขาขอเป็นเปลี่ยนวัสดุให้เบาขึ้นเราสามารถยังไงได้บ้างหรือว่าณตอนนี้เป็นยังไง
ขอบคุณเลยค่ะคำถามนี้เพราะว่าปีนี้ค่ะประเทศไทยหรือแม้กระทั่งโลกนี้
ครับ
รถกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นรถ EV
ครับ
รถไฟฟ้ากันนะคะเพราะนั้นรถไฟฟ้าเนี่ยค่ะความต้องการของเขาคือน้ำหนักต้องเบา
ครับ
น้ำหนักต้องเบาเพราะว่าแรงขับเคลื่อนของไฟฟ้าเนี่ยถ้าหากว่ามีสิ่งหนักๆมาอยู่บนรถเนี่ย
ครับ
เขาจะไม่พอที่จะเดินขับเคลื่อนได้เราได้รับโจทย์นี้จากโรงงานทำรถไฟฟ้าในเมืองไทยที่เมืองไทยก็มีคนทำรถไฟฟ้ามาหลายรายแล้วนะคะที่เรากำลังประสานงานอยู่
ครับ ครับ
ได้รับโจทย์นี้เข้ามาเราเปลี่ยนวัสดุค่ะจากเหล็กไปเป็นวัสดุที่เบากว่า
ครับ
เช่นอลูมิเนียมบ้าง steel สแตนเลสบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ที่น้ำหนักเบากว่าตัวเบาะของเราที่เคยหนาก็จะดีไซน์ให้บางลงเพื่อ
ครับ ครับ
save เรื่องน้ำหนักเก้าอี้เราลดเบาะรถทัวร์1ตัวนะคะ
ครับ
จากเคย40กิโลปัจจุบันเหลือแค่15กิโล
ลดไปทั้ง
นี่คือน้ำหนักของเก้าอี้ต่อที่นั่งนะคะ
หลายสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
นี่คือกลุ่มของรถทัวร์อย่างเช่นรถตู้ก็เช่นกันใช้วิธีเดียวกันค่ะถ้าเป็นรถ EV เราก็จะใช้วัสดุที่เหมาะสมกับรถรุ่นนั้นๆเน้นเรื่องน้ำหนักเป็นหลัก
อืม
และความปลอดภัยยังคงอยู่เหมือนเดิม
ครับ
คู่แข่งในตลาดก็มีอยู่นะ
อืม
มีครับ
เป็นธรรมดาค่ะ
เป็นไงครับ
<laughs> ธรรมดาเลย
เป็นยังไงการแข่งขัน แล้วเราเหนือกว่าเขายังไง
เป็นธรรมดาค่ะที่บอกว่าคู่แข่งมันต้องมีอยู่แล้วแต่เราบางทีเราก็ไม่เรียกว่าเป็นคู่แข่งนะคะ
ครับ อืม
เราเรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมวงการ
ฮะครับ
เราเรียกว่าเป็นพันธมิตรเพราะว่าสินค้าเราก็บางทีก็ขายให้กับคู่แข่งด้วยอย่างเช่นอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า1
ครับ
ถึง 100คนที่50ถึง 100ก็มาซื้อเรา
เออ
ครับ
ครับ
อันนี้คือเพื่อนในวงการ
ฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นพันธมิตรร่วมกันเราไม่โจมตีกันก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมวงการกันแล้วก็ถามว่าคู่แข่งมีไหมก็มีเราแข่งกันเรื่องคุณภาพดีกว่าค่ะ
ครับ ครับ ครับ
สินค้าเราอย่างที่บอกว่าเราพยายามเน้นคุณภาพแล้วก็แข่งกันเรื่องดีไซน์เรื่องคุณภาพลูกค้ามีสิทธิ์เลือกค่ะว่าชอบสินค้าของดีไซน์ไหน
อืม อืม
แต่ว่าคุณภาพของเรานำอยู่เป็นหลักอยู่แล้ว
อืม ครับ
เราเน้นเรื่องคุณภาพและ warranty ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะรถตู้พรีเมียมเหมือนที่น้องอาร์มพูดเมื่อสักครู่นี้ค่ะสินค้าเราค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของ1ดีไซน์2วัสดุของเราขึ้นแม่พิมพ์ทุกชิ้นค่ะไม่มีงานตัดต่อไม่มีงาน
ครับ
ตัดต่อกันหน้างานหรือใช้งานไม้มาขึ้นรูปแล้วก็หุ้มหนังอะไรเงี้ยไม่มีค่ะของเราขึ้นแม่พิมพ์แล้วก็ฉีดจากวัสดุ
อืม
PU โฟม
ครับ
พลาสติก ABS ทั้งหมดผ่านมาตรฐานยานยนต์โลกเลยค่ะ
อืม
อืม
แล้วถ้าเราจะติดตั้งเรามีรถตู้คันหนึ่งเราต้องใช้เวลาเราต้องจองเราต้องอะไรล่วงหน้าแล้วก็ใช้เวลาติดตั้งขนาดไหน
ขึ้นอยู่กับรุ่นรถค่ะ
อ่าสตาเลียสตาเลีย
ถ้าณวันนี้ H1 กับ Staria เป็น Product ที่ เป็นตลาด ที่เราเดินอยู่แล้ว
ครับ
เรามีสต็อกสินค้าไว้บริการเลย
ครับ
สตาเลียมี2สีภายในสีดำกับสีเบจ
อืม ครับ
เรามีสต็อก2สีนี้อย่างน้อยเดือนละ100คู่
ครับ
สำหรับบริการลูกค้าสตาเลียเมื่อมีโทรศัพท์มาว่าออกรถสตาเลียพรุ่งนี้ติดตั้งให้หน่อย
อืม ครับ
บ้านอยู่เชียงใหม่
อืม
มีต่างจังหวัดได้ด้วย
มีครับ
ได้
ครับ
ได้ครับ
แล้วทำไงครับ
ตั้ง
ทำยังไงฮะ
ได้เลยค่ะ เรามีสินค้าของคุณสีอะไรคะโอเคสีดำเรามีสินค้าสีดำอยู่แล้วส่งทีมขึ้นไปเชียงใหม่เลยค่ะติดตั้ง3ชั่วโมงเสร็จลูกค้าประทับ
อืม
อ๋อ
ใจ
อ่าฮะ
ค่ะ
3 ชั่วโมงโดย
จริงค่ะ
ใช่ครับ
เอ๊ะแล้วผมถามนิดหนึ่งว่าในส่วนของถ้าเกิดคุณสายยศเนี่ยไปออกสตาเลียรุ่นใหม่มาปุ๊บมึง
ค่ะ
บอกว่าอยากเปลี่ยนเบาะแต่เบาะเก่าอ่ะจะทำยังไง เวลาเปลี่ยนแล้ว
เบาะเก่าแนะนำให้เก็บไว้ค่ะ
อ๋อไม่รับ turn ใช่ไหม
ไม่รับเทิร์นค่ะจริงๆอันนี้แนะนำให้เก็บไว้เพราะว่า
<laughs> ครับ
วันนึงที่อยากจะขายรถ
อ๋อ
อยากจะขายรถอาจจะต้องเปลี่ยนสภาพเบาะให้เป็นเหมือนเดิม
ครับ
ครับ
ก็สามารถเอาใส่ไปได้เลย
อืม
เหมือนเดิมอย่างที่บอกว่าพื้นเราใช้พื้นเดิมจุดยึดเดิม
ครับ
เบาะเดิมเบาะใหม่ปรับสับไปสับมาได้เลยค่ะ
อืม
อืมอืมครับครับ
ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรเสียหาย
ครับ
ครับ
มีเวลาอยู่อีกนิดเดียวอยากให้ทางคุณจันเพ็ญ ทิ้งท้ายนิดนึงครับ
ค่ะอย่างที่พูดเมื่อสักครู่นะคะเราเป็นโรงงานผู้ผลิตโดยตรงมาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคัดสรรวัตถุดิบตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งออกมาเป็นสินค้าสำเร็จรูปเพราะฉะนั้นการที่ผู้บริโภคจะเลือกสินค้าของที่ไหนหรือของแบรนด์ใดๆนะคะอยากให้เลือกจากผู้ผลิตที่ได้คุณภาพและสามารถการันตีงานได้ไม่ต้องห่วงเรื่องบริการหลังการขายแน่นอนเลยค่ะ
ครับ
จ่ายเงินเท่าไหร่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับแน่นอนค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ